สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะ มีสินค้ามาแนะนำนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยิงแม็กไร้สายยี่ห้อ ONSEN นะคะนี่อันนี้เป็นแบบนูนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวเครื่องกันนะคะ สเปคตัวเครื่องตัวนี้นะลูกค้าความเร็วรอบอยู่ที่ 12,500 รอบต่อนาทีเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้สามารถใส่เนี่ยลูกแม็กได้ถึง 100 นัดเลยนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ F10 จนถึง F30 เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าตัวนี้ บอกเลยว่าใครซื้อไปคุ้มมากๆ เพราะเราไม่ต้องงอปั๊มลมอีกต่อไปนะลูกค้านี่เพียงแค่มีเครื่องยิงแม็กตัวนี้นะคะ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ และรวดเร็วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมในกล่องกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรนะคะ ก็จะมีตัวเครื่องนะคะ ให้1เครื่องนะคะ ตัวแบตเตอรี่ให้2ก้อนนี่แบตเตอรี่นะคะ ทางร้านให้ไปเลย10 เซลล์เต็มนะคะนี่นะคะ10 ก้อนเต็ม อันนี้คือไม่ได้โกหกนะคะ แบรนด์นี้เขาไม่โมเมนะคะ ลูกค้า นะคะแล้วก็จะมีตัวแท่นชาร์จนะคะ อย่างนี้ให้อีก1อันนะคะลูกค้าและมาพร้อมกล่องเก็บนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องเก็บอย่างดีนะคะ ให้1กล่องเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนใช้งานกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวนี้เขามีระบบ safety 2ชั้นให้นะคะนี่ นะคะนี่อันนี้คือมัน safety อยู่นะลูกค้า เวลาลูกค้าจะใช้งานเห็นปะอันนี้เครื่องมันไม่ติดนะ นี่มันจะเป็นแบบล็อกนะ เวลาลูกค้าจะปลดล็อกนะ ลูกค้าต้องดันตัวนี้มาเห็นปะดันตัวนี้ปุ๊บ นะคะ พอดันตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะมาปลดล็อกตรงนี้กัน อันนี้มันเป็น2ชั้นพอ2ชั้นเนี่ยมันจะขึ้น2ขีดอย่างนี้ ลูกค้าต้องกดค้างไว้ปุ๊บพอกดค้างไว้ อันนี้มันขึ้น2ขีดอย่างนี้แหละ อันนี้ก็จะยิงได้แล้วนะคะนี่ นะคะ นี่แต่ถ้าลูกค้ากด อันนี้จะเป็นยิงแบบแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเรากดมาใช่ไหมมากดอยู่ขีดนี้นะคะอันนี้มันจะเป็นแบบ auto นี่กดค้างไว้นี่ มันจะเป็นแบบนี้เห็นปะ นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนใช้งานอันนี้เดี๋ยวใส่ลูกแม็กอันนี้พี่ช่างก็น่าจะใส่กันเป็นทุกคนนะคะนี่ แล้วก็ปลดตรงนี้นะ นี่ พร้อมยิงอย่าลืมปลด safety ตรงนี้ด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามายิงนี่นะ เห็นปะเดี๋ยวเรามายิงเลยดีกว่า เห็นปะ นี่ ไม้ติดกันเลยนะคะนี่จมนะ จมทุกอันนี่ นี่นะคะบอกเลย แข็งแรงทนทานใช้ดีมากๆนะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะลูกค้าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะแลกซื้อลูกแม็กนะคะในราคาพิเศษนะคะหากสนใจสามารถแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับแอดมินในแชทได้เลยนะคะ